อยากมีคนรักใหม่ แต่ไม่ลืมรักเก่า เอาความคิดเนี่ยออกไปจากหัวยังไงดี อ้างอิงสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้จาก The Power of Moment Moment พลิกชีวิต หนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของแต่ละคนนะฮะนี่เป็นเรื่องราวของเคนเนตโดการฮะเป็นนักจิตวิทยาที่ได้รับใบอนุญาตและเชี่ยวชาญในเรื่องของความเศร้านะฮะมีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยมาปรึกษากับนักจิตวิทยาคนนี้เขาเศร้าใจมากเพราะว่าสามีเขาเพิ่งเสียไปจากอาการโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง คือช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนเหนื่อยมากที่จะต้องดูแลสามี แต่มันก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขเหมือนกันนะ โดยผู้หญิงเขาบอกว่าเธอเนี่ยมีความเชื่อและศรัทธาในความเป็นคาทอลิก เอาง่ายๆคือเธอนับถือศาสนาคริสต์นั่นเองนะฮะ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอ หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากในแต่ละวัน พวกเขาก็จะนอนบนเตียงนะกุมมือกันแล้วก็ให้แหวนเนี่ยมาสัมผัสกัน จากนั้นก็แลกเปลี่ยนคำสัญญากันว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะฮะ ตั้งแต่สามีของเธอเนี่ยเสียไปอ่ะ เธอบอกกับนักจิตวิทยาว่าเธออยากมีรักครั้งใหม่อีกครั้งนะ คือพูดจริงๆนะอยากมีใหม่จริง แต่ฉันเนี่ยไม่สามารถถอดแหวนแต่งงานออกได้ และฉันก็ไม่สามารถไปออกเดททั้งที่สวมแหวนแต่งงานได้เหมือนกัน เธอมีความเชื่อในศาสนาของเธอว่าการแต่งงานนั้นอ่ะคือคำว่าตลอดกาล เธอรู้ดีว่าเธอซื่อสัตย์ในคำมั่นสัญญานั้นมาตลอด แต่ตอนนี้เธอรู้สึกสับสนมาก และอยู่ในสภาวะที่กลับไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงนะฮะ ถ้าคุณเป็นนักจิตวิทยาคนนั้น คุณจะให้คำปรึกษากับหญิงสาวคนนี้ยังไง ลองมาดูกันนะฮะ ถ้าหญิงสาวคนเนี้ยเขามีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเรื่องศาสนาใช่ไหมก็เอาไอ้เรื่องนั้นแหละมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะ นักจิตวิทยาคนเนี้ยเขาเขียนหนังสือมากมายที่เกี่ยวกับพิธีกรรมในเรื่องของการบำบัด นักจิตวิทยาก็เล่าว่าคุณลองมาทำพิธีกรรมนี้ไหม เขาเรียกว่าพิธีกรรมแห่งการเปลี่ยนผ่าน หญิงสาวก็ซื้อความคิดนั้นฮะ พิธีกรรมเนี่ยถูกจัดขึ้นในสถานที่ที่เธอเคยแต่งงานมาก่อน แล้วก็มีบาทหลวง มีครอบครัว มีญาติพี่น้องที่สนิทอะบาทหลวงถามว่าคุณได้ซื่อสัตย์ทั้งในช่วงเวลาที่ดี และช่วงเวลาที่เลวร้ายในการแต่งงานที่ผ่านมาใช่หรือไม่ ผู้หญิงก็ตอบว่าใช่ ในช่วงเวลาที่แข็งแรงและป่วยไข้ใช่หรือไม่ ก็ตอบว่าใช่ คุณได้ทำทุกอย่างที่มันแบบสำเร็จลุล่วงในคู่ชีวิตของคุณแล้วอะบาทหลวงก็บอกว่าขอแหวนแต่งงานคืนได้ไหม เธอก็ถอดแหวนคืนให้กับบาทหลวงไปนะฮะ เธอเนี่ยก็ได้ปลดล็อกพันธสัญญาที่มันติดอยู่ในใจเธอเนี่ย เธอพร้อมแล้วที่จะมีคู่ชีวิตใหม่นั่นเองนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพลิกชีวิตของตัวเองเนี่ย ให้คุณกำหนดวันสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญด้วยตัวคุณเอง และมันจะผ่านพ้นไปได้ เช่น ปีใหม่ ฉันจะเป็นคนใหม่ เคยสังเกตป่ะ ปีใหม่ฉันจะลดความอ้วน คุณเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ตรุษจีนนี้ฉันจะเป็นคนที่ไม่กินของมัน คุณกำหนดเหตุการณ์สำคัญในชีวิตตัวเองก็ได้ ซึ่งมันมีการทดลองด้วยนะว่าสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะมันจริงนะ ในมหาลัยหนึ่งเนี่ยมันมีฟิตเนสอยู่ใช่ป่ะ เขาได้ทำการรวบรวมเก็บสถิติว่านักศึกษามาเข้าฟิตเนสในช่วงไหนอ่ะบ่อยที่สุด ผลวิจัยสรุปว่าในช่วงเริ่มต้นใหม่ของเทอมเนี่ยมีโอกาสสูงสุดถึง 47% นะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร ทุกครั้งที่มีการเปิดเทอมใหม่ นักศึกษาก็จะตั้งปณิธานในใจว่า ฉันอยากจะมีสุขภาพที่ดี มีหุ่นที่ดีเพื่อไว้โชว์สาวในมหาลัยช่วงเปิดเทอม นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ จากหนังสือเล่มนี้เลย The Power of Moment นะฮะ Moment พลิกชีวิต